สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมนะครับผม อยู่กับช่องวิถีไทเลยนะครับผม เช่นเดิม ก็จะรีวิว รีวิวมีดนะครับผมเป็นทรงใบข้าวนะครับผมเล่มนี้ทรงใบข้าวด้ามประกบนะครับผม ขัดขาว ความยาวเฉพาะใบมีด สิบสอง นิ้วนะครับผม ความยาวเฉพาะใบมีด สิบสอง นิ้ว เล่มนี้เป็นด้ามไม้ประดู่นะครับผม ฝังหมุดสี่ตัวนะครับผม แล้วก็หนึ่งรูร้อยเชือก สันมีดก็จะประมาณนี้นะผม ประมาณสัก ประมาณ ห้ามิลกว่าเกือบเกือบหกมิลนะครับผม สำหรับสันมีดนะครับผม ห้ามิลกว่าเกือบหกมิลครับ เป็นของคุณสุรชัย เห็นไหม ของคุณสุรชัยนะผม ลูกค้าอยากให้ใช้งานทดสอบใช้งานให้ดู หน่อยนะผม ก่อนจะส่งนะผม เดี๋ยวก็จะจัดให้นะผม ราคานะผมสำหรับราคาด้ามประกบนะผม ความยาวไม่เกิน สิบสอง นิ้วนะผม สำหรับด้ามประกบจะอยู่ที่ราคา เก้าร้อย บาทนะครับผม ราคา เก้าร้อย บาท เป็นด้ามไม้ประดู่นะครับผม นะครับผม เดี๋ยวจะฟัน ไม้ไผ่ให้ดูนะครับผม ไม้ไผ่ นี่ครับผม ก็จะไม้ไผ่เหมือนเดิม ไม้ไผ่เล่มที่คลิปที่แล้วนะครับผม เป็นไม้ไผ่ตัน จะทดสอบให้ดู สำหรับคุณสุริชัยนะครับผม อยู่ดีปกตินะครับผม ไม้ไผ่ก็จะประมาณนี้ โอเคไหมครับ จะมาฟัน แก่นไม้ นิดหน่อยไม่ถึงกับเยอะอะไรเนาะ ไปดูนิดหน่อยนะผมมา เห็นไหมนะครับผม คมมีดนะครับ เป็นร่องรอยการ เสียดสีกับไม้นะครับผม ก็จะขัดนะครับผม ก่อนจะส่งก็ทำการขัดแล้วก็ส่งให้กับลูกค้าต่อไปนะครับผม แค่นี้นะครับ ครับผมก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมลูกค้าผมเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ